นี่ครับโอ้โหนี่เป็น นี่เขาเรียกดงตะโกของแท้ นี่ดงตะโก นี่แต่ละต้นมันเกิดที่นี่ สวัสดีครับวันนี้TONO
ครับ
Channel นะครับสวัสดีครับอาจารย์ลักษณ์สวัสดีครับเฮียลง
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ผมอยู่ที่สวนที่2นะครับของเฮียล้งนะครับ ก็โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากครับเฮีย
ลบ
แล้วบ้านเรือนไทยนี่เข้ากับบอนไซมากซอบอกว่าสร้างไว้ให้คนทำไม้อยู่
ใช่เนี่ย
โอ้โห
รักเนี่ย
ผมอยากมาส
ถ้าแกไม่อยู่
มัครเป็นคนทำไม้สวนนี้จัง <laughs> ดู ยอดโอ้ดูไม้ อันนี้ตั้งเป็นประธานเลยครับเฮียต้นนี้สวนนี้ตะโกก็เยอะพอๆกับ สวนนั้นน่าจะเยอะกว่าด้วยซ้ำ
เยอะกว่า
ครับ เดี๋ยวให้เฮียพาเดินชมหน่อยครับ
ไปเลยนะรักไป
นี่ครับโอ้โหนี่เป็น นี่เขาเรียกดงตะโกของแท้ นี่ดงตะโก นี่แต่ละต้นมันเกิดที่นี่หรือว่าโกเต็มสวนเลยครับเฮีย
อันนี้ก็ซื้อเข้ามาแหละซื้อต่อมัน
ซื้อเข้ามาเหมือนกันอ๋อก็มีซื้อบ้าง
ใช่ ใช่
เดี๋ยวก็ต่อแต่ละต้นนี้นะสวยๆทั้งนั้นเลย ก็พอๆกับสวนนู้นเลย
ครับแต่
ครับใกล้ๆจบแล้ว
อันนี้ก็ทำไปชุดก่อนเนี่ยแค่เดือนกว่าเองนะเนาะ
ครับ
พับเดียวแต่เดี๋ยวก็เริ่ม
โอ้โห
รายละเอียดขึ้น
เก็บอีก
รอรายละเอียด
โครงสร้างมันจบหมดแล้ว
อ๋อกิ่งหลักอะไรที่ต้องการคือมีครบหมดแล้ว
ใช่
นี่ครับ โอ้แต่ละต้นตะโก โอ้ตรงนี้ก็ เป็นไม้เก่าแก่เหมือนกัน
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยจะไป เก่าๆอย่างนี้จะไปหาไหนได้ครับอาจารย์ลักษณ์
รักนะ ใช่มันหาไม่ได้หรอก
เนี่ยเฮีย ยอดเลย ไม้เก็บของเฮียนะครับเป็นไม้เก็บของเฮียเฮียยังรักอยู่นะครับ เฮียยังรักอยู่
พอใจได้อยู่เนาะ มัน
ต่อ นี่ครับสายตะโก พวกนี้ก็เป็นไม้ใต้ดินเหมือนกันไหมครับอาจารย์
ส่วนใต้ดินก็จะประมาณแค่นี้
โอ้อันนี้ก็พวกนี้ก็กำลังสร้างนะครับอาจารย์ เนี่ยครับ ไม้ เยอะมากแล้วก็เป็นไม้เก่าแก่ทุกต้นเลยนะครับดูโซนนี้ก็เกือบร้อยได้มั้งครับนี่ เนี่ยอย่างนี้ โอ้โหเต็มตาดีเหลือเกิน แต่ละต้นนี้รูปทรงไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเลย
ต้นใครต้นมัน
นี่เขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะบอนไซ มีต้นเดียวในโลกนะ จะสร้างให้เหมือนกันนี่ยากมาก นะครับไม้เก่าๆโอ้ พวกนี้ก็เก็บมากี่ปีแล้วครับเฮีย
ไล่ๆกันนะครับ
ได้กัน
20 กว่า30 ปีนี่แหละ
โอ้20-30เนี่ยครับ มีแต่เก่าๆทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นสวนที่ อยู่สีคิ้วนะครับสวนอยู่สีคิ้วของบ้าน สวนบอนไซบ้านพรเจริญนะครับ ก็อันนี้ไม้ทดเหรอครับนี่
ทดไม้ทด
โอ้ต้นนี้เป็น
ไม้เขียง
โคนคู่ ไม้โคนคู่ต้นเดียวกันเหรอครับ
ต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน อ๋ออันนี้ไม้เขียงนะครับนี่กว่าจะได้อย่างนี้ก็นานเหมือนกันนะครับอาจารย์
นาน
นี่ก็จะจบแล้ว
คืออย่างนี้ก็คือโครงสร้างก็จบแล้วเลี้ยงกำลัง
จบแล้ว
เหลือรายละเอียด
เลี้ยงฟอร์มกับรายละเอียด
โอ้โหดูความเก่าแก่นะครับ นี่ตะโก เอกลักษณ์มีเสน่ห์มาก
ใช่
นะครับแต่ละต้นนี้คือ ถ้าอย่างเงี้ยสมัยก่อนนี้ตอเท่าไหร่ครับเฮีย อย่างเงี้ย สวยๆอย่างงี้
ไม่แพงแล้วสมัยนั้นมันไม่ถึงพันหรอก
ไม่ถึงพัน
ใช่ มันนานไงแต่ก่อนเงินมัน
ต่อ เงินมัน
ใหญ่อยู่
อ๋อ นี่ครับแต่ก่อนไม่ถึงพันนะพูด เดี๋ยวนี้โอ้โหแต่อย่างนี้
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกเนาะรักเนาะ
เดี๋ยวนี้ตลาดมันเท่าไหร่ครับอาจารย์รัก
ถ้า
ไซส์นี้ก็
สวยๆก็
เป็นสภาพอย่างนี้ก็
หลักหมื่นแล้ว
หลายหมื่นนะ
ไปนั้นแล้ว
หลักหมื่นแล้ว
ไม้เก่าๆนะ
เลี้ยงจนคนออก
เนี่ยครับ ลีลาดีๆทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับทุกต้นเลย
นี่ก็ดีเนี่ย
อันนี้คือ
นี่ก็สวยเนี่ย
ไม่เสียบไม่อะไรเลยเอาเป็น
ไม่
มาตรฐานของเขาเลย
ตะโกนาเลย
เป็นตัวของเขาเลย
ใช่
ไม้จากป่าหรือว่ายังไงครับเนี่ย
ไม้จากป่า
อ๋อ แล้วเอากิ่งพวกนี้ก็ทำมาเพิ่มเหมือนกัน
ใช่ทำเพิ่มมา อันนี้ก็น่าจะกิ่งมาจากป่า
ป่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังไม่นานนะ
เห็นต้นหนึ่งที่อาจารย์รักเอาไปโชว์ที่โคราชอันนั้นเป็นไม้จกป่าใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ครับมัน
แต่ว่าถึงว่าก็สร้างออกมาเยอะเหมือนกัน
สร้างรายละเอียดสร้างกิ่งพวกหลักๆพวกนี้ออกเอง
อ๋อ
ฟอร์มมันสร้างเองหมด
นี่ครับไม้ตะโก อันนี้คือใบเขาเล็กแล้วเหรอครับ
เล็ก
โอ้โหดูครับดูเทียบกับนิ้วผม นิ้วก้อยนะ ตะโก ดูตัวนี้
นี่ก็เก่า
อ๋อนี่เหรอครับอาจารย์ที่ มันจะค่อยๆผุไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่มันก็ไม่ผุแล้วมันก็อยู่แค่นี้แหละ
อ๋อ นี่คือแก่นเขานะตรงนี้มันก็จะเริ่มมันจะหลุดออกไปเอง
เนื้อจะเดินเข้าหุ้มเอา
อ๋อ
ไปเรื่อยๆ
โอ้โหความเก่าแก่ ใบเดิมเขาจะอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์รัก
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
แต่พอเราทำเป็นบอนไซไปสักพักมันก็จะ
เล็ก
พอมีรายละเอียดจะเล็กลง
เล็กลง อ๋อตอนนี้เราก็
พอเล็กลงมันก็ไม่ดีเพราะว่ามันแขนงมันจะออกช้า
ใช่
อ๋อ
ถ้าใบใหญ่มันแขนงพวกนี้มันจะออก
จอกเร็วอ๋อ
มันจะเร็วมันจะโต
ครับ
มันจะนิ่งถ้าใบเล็กมันจะนิ่งอยู่เลยเหมือนตะโกหนู
อ๋อไม่ขยับเลย
อืม
ใช่เหมือนตะโกหนูเวลาแต่งแล้ว แขนงไม่ค่อยยืดมันก็
อ๋อ ที่เขาบอกว่าตะโกหนูมันช้าเหตุผลก็คืออันนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ใบมันเล็ก
ใช่
โอ้ย
ไม่รู้จะจบท่านี้หรือเปล่าอาจจะบิดไปอีกท่าหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์รัก
ใช่ใช่
ต้อง ออกแบบนะกว่าจะได้แต่ละต้นโอ้สุดยอด นะครับต้นนี้ที่จริงเขาเด่นมากเลย
จินตนาการ
โคนสวย รูปทรงสวยมาก นี่ครับนี่ต่อไปอาจารย์ลักษณ์อาจจะทำเป็นทรงอื่นก็ได้แล้วต้องมาดู
<laughs>
นะครับ โน่นนะครับตรงโน้นคือ ทั่วสวนนะครับคือใช่หมดเลยนะครับยาวมาถึงนี่ เดี๋ยวไปดู ต้นสวนป่าต้นนี้สวยมาก นะครับ อันนี้คือ นี่ไม่ใช่มีแค่นี้ครับข้างหลังก็มีอีกนะแล้วก็ลงดินอยู่อีก